พระทรงเป็นพ่อหลวงของปวงไทย พระบารมีเกริกไกลแผ่ไพศาล ทุกหย่อมหญ้าทุกดินแดนถิ่นกันดาร ซึ่งในพระปรีชาชาญทุกวานวัน แปดสิบหก ปีเวียนบรรจบศพสมัย ของชาวไทยปรีเปรมเกษมสันต์ น้อมถวายพระพรชัยองค์ราชัน พระมิ่งขวัญขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภานุพงศ์ทิพยเสวต นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาลเมืองสระบุรี